โจทย์ข้อ ยี่สิบสอง จะเป็นเรื่องการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับ แล้วก็รวมกับเรื่องกราฟเส้นตรงในคณิตศาสตร์ด้วยนะครับ เราอ่านโจทย์กันก่อนนะครับ โจทย์บอกว่าในการทดลองเรื่องลูกตุ้มอย่างง่ายนะครับ เขาให้ T ใหญ่เป็นคาบของการแกว่ง L ใหญ่เป็นความยาวของเชือก แล้วก็ G เนี่ยเป็นความเร่งเนื่องจากความโน้มถ่วง ก็สามตัวแปรนี้ก็เป็นตัวที่เราใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ จากนั้นโจทย์ถามว่ากราฟระหว่างปริมาณในข้อใดเป็นเส้นตรงนะครับ ก็ดูตัวเลือกคุณจะพบว่าตัวเลือกเนี่ยจะเป็นกราฟเขาต้องการถามว่าถ้าเราเอานะครับปริมาณในข้อใดไปเขียนกราฟแล้วเป็นเส้นตรง อันที่หนึ่งก็คือจะเห็นว่าเป็นคาบกับ square root L อันที่สองเป็นคาบกับ L อันที่สามเป็นคาบกับ L กำลังสอง อันที่สี่เป็นคาบกำลังสองกับ square root L นะครับ นั่นก็คือต้องการให้เราเขียนกราฟระหว่างคาบกับ L ใหญ่นี่เองนะครับ ก็คือเป็นการเขียนระหว่างกราฟที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างคาบกับ L ใหญ่ในรูปไหนนะครับ ที่จะเป็นกราฟเส้นตรง เริ่มต้นก็คือคุณจะต้องทราบก่อนว่าคาบของการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายเนี่ยนะครับ มันหาได้จากสมการไหน สมการนี้คุณต้องจำได้นะครับ ในการเข้าห้องสอบ เราบอกว่าคาบจากตัวลูกตุ้มอย่างง่ายเนี่ยก็จะหาได้จากคาบ T ใหญ่เท่ากับสองพายนะครับ แล้วก็รากที่สองของ L ใหญ่หารด้วย G ครับ อย่างนี้นะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะในกรณีที่เราจะเขียนเป็นกราฟเนี่ยนะครับ เราก็จะทำการรวมส่วนที่เป็นค่าคงตัวเข้าหากันนะครับ แล้วก็จะแยกส่วนที่เป็นปริมาณที่เราต้องการเขียนกราฟนะ ก็คือในกรณีนี้ตัว G เนี่ยเป็นค่าคงตัวนะครับ เพราะงั้นผมก็เขียนออกมาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ข้างบนก็เป็นรากที่สองของ L ข้างล่างก็เป็นรากที่สองของ G นะครับ จากนั้นตรงนี้เป็นค่าคงตัวสองพายก็คงตัว ผมก็เอามารวมกันแบบนี้นะครับ เป็นก้อนเดียวกัน นะครับ แล้วก็จะเหลือเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็ตรงนี้ก็เป็นค่าคงตัวนะครับ ทั้งหมด เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วผมเขียนความสัมพันธ์ระหว่างคาบกับตัวความยาวของเชือก L ใหญ่นะครับ ได้ในรูปนี้ครับ ว่าคาบเนี่ยเท่ากับค่าคงตัวคูณกับรากที่สองของ L ใหญ่นะครับ โอเค คราวนี้พอเราได้ความสัมพันธ์อย่างนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เราจะเตรียมไว้สำหรับเอาไปใช้เขียนกราฟครับเราจะเอาไปเขียนกราฟทีนี้โจทย์ต้องการให้เราเขียนกราฟแล้วเป็นเส้นเป็นกราฟเส้นตรง ผมก็ขอทบทวนเรื่องกราฟเส้นตรงให้คุณสั้นๆนิดนึงนะครับ ขอขยับโจทย์ขึ้นไปก่อน ในกราฟเส้นตรงตอนที่เราเรียนนะครับ เราก็จะมีแกนแนวราบกับแกนแนวดิ่งนะครับ แกนแนวราบเนี่ยปกติเราก็นิยมแทนด้วยตัว x ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือตัวแปรต้นนะครับ จริงๆแล้วเป็นตัวแปรต้น แต่เรานิยมแทนด้วยตัว x นะครับ ส่วนแกนในแนวดิ่งเนี่ยเราก็นิยมใช้เป็นตัว y แต่จริงๆแล้วก็คือความหมายก็คือเป็นค่าของตัวแปรตามนะครับ นะครับ จากนั้นเนี่ยเราบอกว่าถ้ากราฟของเราจะเป็นกราฟเส้นตรงได้นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง y กับ x หรือก็คือตัวแปรตามกับตัวแปรต้นเนี่ยก็ต้องอยู่ในรูปนี้ครับ ก็คือว่าตัว y นะครับจะต้องเท่ากับ m x แล้วก็บวก b ครับ หรือก็คือ y เนี่ยก็คือตัวแปรตามนะครับ ผมเขียนอย่างนี้นะครับ ก็คือตัวแปรตาม ซึ่งตัวแปรตามที่ว่านี้ของเราจะต้องยกกำลังหนึ่งนะครับ เท่ากับ m m นี่ก็คือความชันของเส้นตรง ส่วน x นี่ก็คือตัวแปรต้นนะครับ ก็ต้องยกกำลังหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็บวกด้วย b b ก็คือระยะตัดแกนแนวดิ่งนะครับ ถ้าคุณเอาอันนี้มาเขียนกราฟนะ ผมก็ลองเขียนกราฟตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็จะเป็นกราฟทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นแบบนี้ครับ อย่างนี้นะครับ ก็อย่างนี้จะเป็นกราฟเส้นตรง ความชันของเราเนี่ยก็จะเท่ากับ m อย่างนี้นะครับ ตัวความชันเนี่ยของเส้นตรงก็จะเท่ากับตัว m นะครับ แล้วก็ระยะที่ตัดแกนแนวแนวดิ่งตัวนี้ก็คือระยะ b แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถจัดรูปความสัมพันธ์ให้เป็นแบบนี้ได้นะครับ ก็คือตัวแปรตามกำลังหนึ่งแล้วก็ตัวแปรต้นก็กำลังหนึ่งด้วยนะครับ พอเราไปเขียนกราฟระหว่างตัวแปรตามกับตัวแปรต้นนะครับ มันก็จะได้กราฟเส้นตรงครับ คราวนี้เราก็จะเอาไอ้ความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะของกราฟเส้นตรงแบบนี้ ซึ่งอยู่ในคณิตศาสตร์นะครับ เอามาประยุกต์ใช้กับความสัมพันธ์ตรงนี้ของเราครับ เราจะพบว่าเออผมขอดึงมาเขียนด้านล่างนะครับ ก็คือเราได้ว่าความสัมพันธ์ที่เราจะมาเขียนก็คือคาบเนี่ยเท่ากับค่าคงตัวนะครับ ค่าคงตัวนะครับ แล้วก็คูณกับรากที่สองของ L ใหญ่นะครับ รากที่สองของ L ใหญ่ คุณจะพบว่าทางซ้ายมือเนี่ยตัวคาบเนี่ยนะครับ เราก็ต้องกำหนดให้เป็นตัวแปรตามแล้วนะครับ แล้วก็ตัวคาบเนี่ยมันยกกำลังหนึ่งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปรตามของผมเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวคาบนี่เลยครับ นะ ยกกำลังหนึ่ง นะครับ ผมใช้ตัวแปรตามของผมนะครับ เป็นคาบ เพราะฉะนั้นพอผมใช้ตัวแปรตามเป็นคาบตามที่วงเอาไว้นะครับ ตัวแปรตามของผมก็จะยกกำลังหนึ่งครับนะ จากนั้นตรงนี้ก็เป็นค่าคงตัว ผมก็ทิ้งเอาไว้ปกปกตินะครับ ค่าคงตัว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวแปรต้นครับ ผมต้องทำให้ตัวแปรต้นเนี่ยยกกำลังหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมขอใส่วงเล็บนิดนึงนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าตรงนี้คือยกกำลังหนึ่ง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าผมจะต้องใช้ตัวแปรต้นเป็นก้อนนี้ครับ มันถึงจะยกกำลังหนึ่งได้ เห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าผมจะใช้ตัวแปรต้นของผมเนี่ยเป็นรากที่สองของ L ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะเขียนตามมานะครับ ก็จะเป็นตัวแปรต้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยกกำลังหนึ่งครับ จากนั้นก็ไม่มีตัวอะไรต่อแล้ว ผมขอเขียนข้างล่างก็จะบวกด้วยศูนย์นั่นเองนะครับ สรุปว่าสรุปว่านะครับ คุณจะเห็นได้ว่านะครับ ค่าคงตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลงมาเป็นตัวนี้เนี่ย มันก็คือความชันอ่ะผมขอเปลี่ยนเป็นตัวความชันแล้วกันนะครับ จะได้ชัดๆนะ ตัวนี้ก็คือความชัน m ครับ นะแล้วก็ตัวแปรต้นของเราก็คือรากที่สองของ L ใหญ่นะครับส่วนตัวแปรตามของเราก็คือคาบ T ใหญ่แล้วก็ตรงค่าตรงนี้เป็นศูนย์นะครับก็คือ b เป็นศูนย์นะครับ b เป็นศูนย์ก็คือวงเล็บดึงมาอย่างนี้แล้วกันนะครับตรงนี้ b เพราะว่ามันไม่มีก็คือบวกด้วยศูนย์สรุปว่านะครับถ้าผมเขียนกราฟนะครับโดยใช้รากที่สองของ L ใหญ่เป็นตัวแปรต้นนะครับใช้คาบนะครับเป็นตัวแปรตามนะครับจะได้กราฟเส้นตรงโดยมีความชันนะครับก็คือค่าคงตัวตัวนี้ซึ่งก็คืออยู่ตรงไหนวะอยู่ข้างบนนะครับก็คือก้อนนี้ ก็คือมีตรงนี้นะครับเป็นค่าคงตัวแล้วก็คือความชันโดยที่ระยะตัดแกนแนวดิ่งก็คือระยะ b ตรงนี้เท่ากับศูนย์นะครับดูตามกันมาทันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมเขียนกราฟผมขอเอากราฟมาใส่ไว้ทางด้านซ้ายมือเลยนะครับใส่ซ้อนลงไปในภาพที่เราเป็นต้นแบบของเราทางด้านซ้ายมือเนี่ยตัวแปรต้นของเรานะครับผมก็ต้องใช้เป็นรากที่สองของ L ใหญ่ครับ แล้วก็ตัวแปรตามของผมก็ใช้เป็นคาบ T ใหญ่ครับนะจากนั้นจะพบว่าเส้นกราฟของเราเนี่ยจะมีระยะตัดแกนแนวดิ่ง B นะครับเท่ากับศูนย์เพราะงั้นเส้นกราฟของผมจะต้องตัดที่จุดนี้ครับจุดศูนย์นะครับแล้วก็จะมีความชันค่าหนึ่งเส้นตรงของเราจะเป็นเส้นนี้นะครับความชันของผมเนี่ยจะเท่ากับก้อนนี้นะครับก้อนใหญ่ๆสองพายส่วน g ผมก็เขียนเลยครับว่าความชันของผมเนี่ยจะเท่ากับสองพายส่วนด้วย g เอ่อรากที่สองของ g นะครับ รากที่สองของ g อย่างนี้นะครับกราฟเส้นตรงของเราก็คือกราฟอันนี้โอเคนะครับสรุปนะสรุปนะว่าถ้าเราต้องการเขียนกราฟให้เป็นกราฟเส้นตรงนะครับผมจะต้องเขียนกราฟระหว่างคาบ T ใหญ่กับรากที่สองของ L ใหญ่นะครับโอเคเราไปดูตัวเลือกกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายเพิ่มเติมก็จะเห็นได้ว่าโจทย์ข้อนี้ก็ตอบข้อหนึ่งครับคาบ T ใหญ่กับรากที่สองของ L ใหญ่นะครับโอเคนะครับทีนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้คุณเเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เมื่อกี้นี้เนี่ยตอนที่เราได้ตัวคาบนะครับเท่ากับค่าคงตัวก็เป็นเขียนครบๆเลยแล้วกันนะครับก็สองพายหารรากที่สองของ g นะครับคูณกับรากที่สองของ L ใหญ่สมมุตินะครับว่าถ้าคุณเขียนระหว่างคุณเขียนกราฟระหว่างคาบกับ L ใหญ่เฉยๆนะครับคุณจะพบว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ นะครับถ้าคุณเขียนระหว่างคาบกับ L ใหญ่นะครับผมขอเปลี่ยนเครื่องหมายรากที่สองเนี่ยเป็นยกกำลังหนึ่งส่วนสองนะครับเพราะเครื่องหมายรากที่สองก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าคุณเลือกนะครับให้ตัวแปรตามนะครับตัวนี้เป็นคาบ t ใหญ่นะครับตัวนี้ก็คือตัวแปรตามนะครับแล้วก็เลือกให้นะครับ L ใหญ่เนี่ย L ใหญ่นะครับเป็นตัวแปรต้นนะครับคุณจะพบว่านะครับ ตัวแปรตามของคุณเนี่ยจะยกกำลังหนึ่งคือซ้ายมือยกกำลังหนึ่งนะครับแต่ตัวแปรต้นของคุณเนี่ยจะยกกำลังหนึ่งส่วนสองครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นในกรณีถ้าคุณเขียนกราฟระหว่างคาบ t ใหญ่กับความยาว L ใหญ่แล้ว แล้วก็มันจะไม่ใช่กราฟเส้นตรงครับ เพราะว่ากราฟเส้นตรงเนี่ยตัวแปรต้นจะต้องยกกำลังหนึ่งครับ แล้วตัวแปรตามก็ต้องยกกำลังหนึ่งด้วย ลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขียนกราฟระหว่างคาบ t ใหญ่กับความยาว L ใหญ่ไม่ได้นะครับ มันจะไม่ใช่กราฟเส้นตรง โอเคครับสำหรับข้อ ยี่สิบสอง ก็เท่านี้เราจะไปที่ข้อ ยี่สิบสาม กันต่อครับ